คุณเคยรู้สึกไหม ว่าตัวเองถูกความมืดจับจ้องอยู่ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ไม่มีไฟไม่มีเสียงชีวิต และโคมตะเกียงเก่าๆของ Hameed คือสิ่งเดียวที่คอยนำทางเขา แต่ในความมืดนั้นมีเงาลึกลับเคลื่อนไหวอยู่รอบตัวเขา ทุกก้าวที่เดินเหมือนมีใครบางคนตามเขามา เสียงลมหายใจเสียงก้าวและความเงียบที่กดดัน คุณคิดว่ามันเป็นเพียงจินตนาการหรือความจริง อย่ากระพริบตา เพราะทุกวินาทีในเรื่องนี้อาจทำให้หัวใจคุณเต้นแรง คุณจะกล้าอยู่ต่อจนจบหรือไม่ หมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ท่ามกลางความมืด ไม่มีไฟฟ้าไม่มีแสงจากถนน ทุกบ้านล้วนมืดสนิท Hameed ถือโคมตะเกียงเก่าๆเดินผ่านซอยดินแดง แสงสว่างน้อยนิดจากตะเกียงสาดส่องไปบนผนังบ้านไม้เก่า เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ทำให้ใบไม้กระทบกันดังแกรกๆ Hameed รู้สึกหนาวสั่นที่หลัง ทุกก้าวที่เดินย่างบนพื้นดินแห้งทำให้เกิดเสียงก้าวสะท้อนไปไกล อยู่ๆเงาใหญ่ปรากฏอยู่ริมซอย Hameed หยุดชะงัก หัวใจเต้นแรง ตะเกียงแกว่งไปมา เงานั้นเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต ลมเย็นพัดเข้ามาอีกครั้งทำให้เส้นผมของ Hameed ปลิวสะบัด Hameed พยายามไม่หายใจแรงแต่กลับได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังชัดเจน จู่ๆเสียงบางอย่างดังขึ้นจากหลังบ้าน เสียงเหมือนใครกำลังข่วนพื้นไม้ Hameed หยิบตะเกียงขึ้นสูง แสงกระทบหน้าต่างเก่าๆของบ้าน เงาที่เห็นก่อนหน้านี้กลับหายไปทันที Hameed เดินไปช้าๆ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความกังวล และความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังตามเขาอยู่ ในความมืดเขาเห็นเงาอีกครั้ง แต่คราวนี้อยู่ใกล้กว่า Hameed กลืนน้ำลายไม่ลง ตาแทบปรือเพราะความกลัว เขาพยายามขยับตัวแต่ขาแข็งเหมือนหิน ตะเกียงสั่นไหวแสงสว่างกระพริบไม่สม่ำเสมอ ทันใดนั้นเสียงลมหายใจดังเบาๆใกล้หู Hameed เขาหันไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ความมืดเหมือนกลืนกินทุกสิ่ง Hameed รู้สึกถึงแรงกดดันที่หน้าอก และความโดดเดี่ยวที่แทบทำให้เขาเป็นบ้า เขาตัดสินใจเดินไปที่บ้านหลังหนึ่ง แต่ประตูปิดสนิท ไม่มีเสียงคนอยู่ภายใน ตะเกียงส่องเห็นรอยเท้าบนดิน รอยเท้านั้นไม่ได้อยู่คนเดียว เหมือนมีใครบางคนเดินตามเขามา Hameed เริ่มรู้สึกหนาวจนกระดูกสั่น ทุกเสียงรอบตัวเหมือนดังขึ้นเป็นหลายเท่า และในความมืดมีบางสิ่งที่กำลังจ้องมองเขา Hameed ก้าวช้าช้าผ่านซอยที่เต็มไปด้วยความเงียบ เสียงลมกระทบใบไม้ยังคงดังก้องอยู่รอบตัว ทุกบ้านราวกับถูกลืมจากโลก ความมืดเข้ามากลืนกินทุกสิ่ง และในความมืดนั้นความรู้สึกของเขาเหมือนถูกจับจ้องอยู่ เขาหยุดอยู่หน้าบ้านเก่า ประตูไม้เก่าๆมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด เหมือนใครบางคนพยายามเข้าออก Hameed ยกตะเกียงสูงขึ้น แสงสว่างสาดไปบนกำแพงบ้าน และเขาเห็นบางอย่างที่ทำให้ใจเต้นแรง รอยเท้าเล็กๆล้อมรอบบ้าน แต่บางรอยใหญ่และลึกกว่าปกติ เหมือนมีใครหรือสิ่งมีชีวิตเดินวนอยู่รอบบ้าน Hameed ขยับตัวช้าๆ แต่เท้าที่เขาก้าวบนดินกลับดังชัดเจน ทุกเสียงรอบตัวกลับกลายเป็นความเงียบที่อึดอัด ทันใดนั้นเสียงก้องเบาๆดังมาจากเพิงหลังบ้าน เสียงเหมือนประตูไม้ถูกขยับ Hameed หันไปมอง แต่ไม่เห็นใคร หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้งทำให้ใบไม้ร่วงลงบนพื้นดินราวกับฝน เขาเริ่มเดินวนไปรอบบ้าน ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ตะเกียงสั่นไหวแสงสว่างกระพริบ เงาที่เคยเห็นครั้งก่อนกลับปรากฏอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนกว่าเดิม เหมือนเงานั้นจ้องเขาตรงๆ และ Hameed รู้สึกได้ถึงแรงกดดันจากสายตาที่มองเขา เสียงก้าวเท้าของเขาสะท้อนไปไกล เหมือนมีใครบางคนก้าวตามอยู่ด้านหลัง Hameed กลืนน้ำลาย พยายามทำใจให้สงบ แต่ความมืดและความเงียบทำให้ทุกความคิดเลอะเลือน เหมือนเขากำลังถูกความมืดกลืนกินทีละน้อย Hameed หยุดอีกครั้ง หันหลังไป แต่ก็ไม่เห็นอะไร หัวใจยังคงเต้นแรง มือที่ถือโคมสั่น และความรู้สึกหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั้งตัว เขาพยายามพูดกับตัวเองเบาๆ แต่เสียงของเขากลับเล็กจนแทบไม่ได้ยิน เสียงลมหายใจเบาๆดังใกล้หู Hameed สะดุ้ง หัวใจแทบหยุดเต้น เขาหันไปอย่างช้าๆ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทุกอย่างเงียบสนิท แต่ความรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้ๆทำให้เขาแทบล้มลง Hameed ตัดสินใจเดินไปทางซอยด้านหลังบ้าน แต่เท้าของเขากลับเหมือนติดอยู่กับพื้น ทุกก้าวเต็มไปด้วยความยากลำบาก เสียงลมพัดเข้ามาทำให้ใบไม้กระทบกันดังราวกับมีใครตามมา และทันใดนั้นตะเกียงของเขาสั่นแรงจนแทบจะดับ จากมุมตาที่เขามองเห็นเงาดำปรากฏอีกครั้ง คราวนี้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และ Hameed เห็นมันชัดเจน ร่างสูงผอมดำมืด ไม่มีใบหน้า ไม่มีตา แต่ความรู้สึกว่ามันกำลังมองเขาทำให้เขาแทบหมดสติ เขาหันตัววิ่งไปตามซอย พื้นดินแห้งทำให้เท้ากระแทกเสียงดัง เสียงลมหายใจตามหลังทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครข้างหลังจริงๆ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และความมืดเหมือนพยายามกลืนกินเขา ทันใดนั้นเขาเห็นบ้านหลังหนึ่งที่ยังสว่าง มีแสงเทียนเล็กๆลอดออกมาจากหน้าต่าง Hameed วิ่งเข้าไป แต่ประตูถูกล็อก มือเขาสัมผัสไม้เย็นๆ หัวใจเต้นแรง และเสียงลมหายใจยังดังใกล้หู เขาหันตัวไป เงาดำอยู่ตรงนั้น สูงใหญ่และนิ่งเงียบ Hameed ถอยหลัง แต่เท้ากลับติดพื้น และตะเกียงสั่นกระเพื่อม ร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามา ความมืดรอบตัวเหมือนจะกลืนกินแสงเล็กๆของตะเกียง Hameed รู้สึกถึงความโดดเดี่ยว และความหวาดกลัวที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ทุกการหายใจเป็นเรื่องยาก ทุกเสียงรอบตัวดังก้องในหัว เขาพยายามขยับมือ แต่ร่างกายเหมือนแข็งทื่อ และเงาดำคืบเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ในที่สุดตะเกียงเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย แสงสาดไปบนพื้น และเขาเห็นบางอย่างที่ไม่เคยคาดคิด รอยเท้าของคนหลายคนล้อมรอบตัวเขา เหมือนมีใครหลายคนอยู่ในความมืดนี้ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบตัว และความรู้สึกของ Hameed เหมือนจะหลุดออกจากความจริง เขาหันตัววิ่ง แต่ร่างกายไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามใจ เงาดำค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ และ Hameed รู้ว่าไม่มีที่หลบซ่อน ตะเกียงสั่นแรงขึ้นอีก แสงสว่างเล็กๆรู้สึกอ่อนแรง และความมืดค่อยๆกลืนทุกอย่าง Hameed ยืนตัวแข็งทื่อ เงาดำค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่หน้าอก หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุ แต่ทันใดนั้นเสียงน้ำไหลดังขึ้นเบาๆจากลำธารใกล้ๆ เสียงนั้นเหมือนเรียกให้เขาหายใจช้าๆ เขาลองก้าวออกไปช้าๆ แสงจากตะเกียงส่องไปบนพื้นดิน รอยเท้าหายไปจากซอย และเงาดำที่เคยอยู่ใกล้ก็เลือนหายไปกับความมืด ลมเย็นพัดผ่านตัว Hameed ทำให้เขารู้สึกโล่งใจขึ้นเล็กน้อย Hameed เดินต่อไป ถึงบ้านหลังที่มีแสงเล็กๆ ประตูเปิดอยู่ เขาเข้าไปอย่างระมัดระวัง ในบ้านอบอวลด้วยกลิ่นเทียนและความอบอุ่น ร่างสูงใหญ่ที่เขาเห็นในความมืดไม่มีอีกแล้ว Hameed นั่งลง ยังคงถือโคมตะเกียงไว้แน่น ใจเขายังเต้นแรง แต่ความมืดรอบตัวเริ่มอ่อนลง เขามองไปที่หน้าต่าง เห็นดวงดาวส่องแสงบางๆบนฟ้า และลมเย็นพัดผ่านทำให้ใบไม้กระทบกันเบาๆ ความเงียบที่เคยกดดันเขากลับกลายเป็นความสงบ Hameed ถอนหายใจ เขารู้สึกเหมือนผ่านเรื่องราวทั้งชีวิตในคืนเดียว ตะเกียงเล็กๆของเขาเป็นเพื่อนเดียวในความมืด และเขาเข้าใจว่าแม้ความมืดจะน่ากลัว แสงเล็กๆก็สามารถนำทางให้เขาผ่านพ้นไปได้ Hameed จุดเทียนอีกเล่มหนึ่ง ให้แสงสว่างอบอุ่นเพิ่มขึ้น เขานั่งเงียบๆ มองแสงเทียนและตระหนักว่าความกลัวไม่สามารถอยู่เหนือความหวัง และในความมืดนั้น ความสว่างแม้เพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้ เขานอนลงบนพื้นบ้านไม้เก่า ตะเกียงยังส่องสว่างอยู่ข้างตัว ความมืดไม่สามารถกลืนเขาได้อีก และ Hameed หลับตา พร้อมกับความสงบที่เข้ามาแทนที่ความกลัว Hameed ยืนตัวแข็งเทื่อ เงาดำค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่หน้าอก หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุ แต่ทันใดนั้นเสียงน้ำไหลดังขึ้นเบาๆจากลำธารใกล้ๆ เสียงนั้นเหมือนเรียกให้เขาหายใจช้าๆ เขาลองก้าวออกไปช้าๆ แสงจากตะเกียงส่องไปบนพื้นดิน รอยเท้าหายไปจากซอย และเงาดำที่เคยอยู่ใกล้ก็เลือนหายไปกับความมืด ลมเย็นพัดผ่านตัว Hameed ทำให้เขารู้สึกโล่งใจขึ้นเล็กน้อย Hameed เดินต่อไป ถึงบ้านหลังที่มีแสงเล็กๆ ประตูเปิดอยู่ เขาเข้าไปอย่างระมัดระวัง ในบ้านอบอวลด้วยกลิ่นเทียนและความอบอุ่น ร่างสูงใหญ่ที่เขาเห็นในความมืดไม่มีอีกแล้ว Hameed นั่งลง ยังคงถือโคมตะเกียงไว้แน่น ใจเขายังเต้นแรง แต่ความมืดรอบตัวเริ่มอ่อนลง เขามองไปที่หน้าต่าง เห็นดวงดาวส่องแสงบางๆบนฟ้า และลมเย็นพัดผ่านทำให้ใบไม้กระทบกันเบาๆ ความเงียบที่เคยกดดันเขากลับกลายเป็นความสงบ Hameed ถอนหายใจ เขารู้สึกเหมือนผ่านเรื่องราวทั้งชีวิตในคืนเดียว ตะเกียงเล็กๆของเขาเป็นเพื่อนเดียวในความมืด และเขาเข้าใจว่าแม้ความมืดจะน่ากลัว แสงเล็กๆก็สามารถนำทางให้เขาผ่านพ้นไปได้ Hameed จุดเทียนอีกเล่มหนึ่ง ให้แสงสว่างอบอุ่นเพิ่มขึ้น เขานั่งเงียบๆ มองแสงเทียนและตระหนักว่าความกลัวไม่สามารถอยู่เหนือความหวัง และในความมืดนั้น ความสว่างแม้เพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้ เขานอนลงบนพื้นบ้านไม้เก่า ตะเกียงยังส่องสว่างอยู่ข้างตัว ความมืดไม่สามารถกลืนเขาได้อีก และ Hameed หลับตา พร้อมกับความสงบที่เข้ามาแทนที่ความกลัว ขีดขีดขีด